แต่วันนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้มา คอลแลบ นะคะ กับพี่ๆ Edwin นะคะ
ผม Edwin ครับแต่ว่าชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ
ไม่ได้ record เหรอ เข้าแล้ว เอาตก
อุ้ยแม่งเอ้ย
โอ้
แม่งเอ้ย
ย ไอ้ลูกบอลบ้าเอ้ยเฮ้ย
พี่เล่นเดินเก่ง
ชิบหายแล้ว หนูพยายามแล้วอะ
เออตัวโดดดีมันโดดดีมัน
เย้
เออ อ้าว
เฮ้ย คอมดับว่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพิกเล็ตก็ยังคงเล่น Fall Guys อยู่นะคะ เราไม่ยอมแพ้เด็ดขาดค่ะ เพราะว่าเราต้องการมง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้จะได้มงหรือเปล่านะคะ แต่วันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้มา คอลแลบ นะคะ กับพี่ๆ Edwin นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
ผม Edwin ครับแต่ว่าชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ
ทำไมต้อง Edwin นะคะ
ก็เอาจริงคือมันเป็นชื่อโกครับเป็นชื่อโกฟุตบอลคือเอาจริงตอนเด็กชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เลยตัดมาจาก
อ๋อ
Edwin มาเดอร์ซาร์ตัดมาแค่ Edwin ครับใช่ครับ
อ๋อ ได้ข่าวมาว่าเล่น Fall Guys แบบว่าเซียนมากๆเลยใช่ไหม
โอ้ยไม่เสียผมเล่นจนผมจะทุบคีย์บอร์ดทิ้งเลยนะ
คราวที่แล้วหนูเล่นแล้วใช้เมาส์แล้วหนูไม่ถนัด
ครับผม อ่า
คราวนี้หนูก็เลยมาเปลี่ยนว่าเดี๋ยวหนูจะใช้จอยเอา
อ๋อคือมันจะพิ้วกว่าเดิม
แต่ ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยลอง
อ๋อ
เดี๋ยวจะมาลองวันนี้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
โอเค ได้ครับ แสดงว่านี่ยังไม่เคยได้แชมป์หรือว่าเคยได้มาแล้ว
ไม่เคยเคยได้ยังคะ
<laughs> โอเค ยังไม่เคยเหมือนกันครับ
ว่าวันนี้เราอาจจะได้
ผมเล่นจนผมแทบจะทุบคีย์บอร์ดจะลบเกมทิ้งอยู่แล้วไม่ไหว
เรามาลองกันเลยนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงหนูจะได้มงหรือเปล่า
ได้ครับผมจัดไป
เย่ มาเดี๋ยวหนูแบกเอง เดี๋ยวด่านนี้หนูว่าหนูตายแต่ตอนนี้เลยอะ กระโดดกระโดดกระโดดฉีกแป้งแล้วกู แล้วไม่ใช่กระโดดเดี๋ยวเร็ว36แล้วพิกเล็ตเอ้ย ไม่ได้ record เหรอ
โอ้โหเป็นลมเลยเมื่อกี้
เอาใหม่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 
เฮ้ยเกมหน้าเราต้องเทพ
มา
เขาดอกกินสตรอเบอรี่
ทีมงานลืม record screen ให้หนูนะคะ แล้วตะกี้เนี้ย โอ้โห เกือบได้มงแล้วอะมา ครั้งนี้เราจะเข้ารอบ4คน
เอาไว้หัวหน้าแก๊งเราพูดมาขนาดเลยเว้ย
ด่านนี้อีกแล้ว
แม่งกิ้งเป็นลูกขนุนเลย
หุยด่านนี้หนูแพ้แน่เลยอะ
โอ้แล้วด่านนี้หัวหน้าแก๊งเราไม่ค่อยเก่งด้วยเฮ้ย
เอาวะ
ทำไมมันด่านนี้อีกแล้ว
เราเว้ย
เราเองเราเองเราเอง
วะ มาไม่เป็นไร หนูว่าได้อยู่
มาไม่เป็นไรเลยนะ
ไปดิ
ไป
รัน อย่าบัง
ไป
โดดโดด
เอ้ย
โดดเอาโดด
เดียวนัดเดียวเลย
ดูไปคล่องตัวนะ
ไป
นัดเดียว
ไปลูกไป
นัดเดียวนัดเดียว
ไปลูกไปลูก
ไป
นัดเดียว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 กลับมาอยู่ข้างหลังเฉยเลย
ไปลูก กี่
โอ้ยหนูขึ้นไม่ได้ว่ะ หนูตกรอบอีกแล้วแน่เลยอะ
โอ้ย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 
เฮ้ย พี่ๆอยู่ตรงไหนกันนะ
อุ้ย จะตายแล้วจ้ะ
ปักไม่พักเลย
กลางหันตีจนหัวปูดแล้วเนี่ย
โอ้ย แม่งเอ้ย
โอ้ยตีกูจนพี่เล็บเป็นไงพี่เล็บเป็นไง
ไกลอะ
โอ
โอ้ยจบกูก้ลับไปเริ่มใหม่อีกแล้ว
ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หนูจะเข้าแล้วนะ หนูจะเข้าแล้วนะเข้า
ใจเย็น
จ้ะ
แล้ว
เข้าไปก่อนเลยจ้ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้ย
หนูยืนรออยู่นะ
ใจเลยจ้ะ
หนูยืนรออยู่นะ
โอ้ยอย่ายืนรอเลย
อ้าวเข้าแล้วอ่ะ
อุ้ย
พยายามอยู่
เข้าแล้วเอาตก
อุ้ยแม่งเอ้ย
โอ
แม่งเอ้ย
้ย
เจอไอ้เหี้ยวงกดเนี่ยฟาดกูไม่หยุดเลยฟาดกูจนหัวปวดไปหมดแล้วเนี่ยไม่เคยผ่านด่านแรกเลยแค่หัวหน้าแก๊งเราผ่านไปพี่ก็สบายใจแล้ว ผ่านใช่ไหมครับหัวหน้าแก๊ง
โอ้ด่านนี้ตกค่ะ
โอ้โหหัวหน้าแก๊งกูตัดพ้อก่อนเลย
โอ้โห
ด่านนี้ตกออกเลยไหม
กูหาฮอทดอกก่อน
ฮอทดอกอยู่หน้าหนูอยู่ข้างหน้า
ฮอทดอกอยู่ไหนวะ
อุ้ยด่านนี้หนูตกตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยได้ปะ ยอมแพ้แล้วว่ะ
อย่าไปชนเขา
ไหนวะ
อยู่หลังเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ
ได้อยู่มาหลังแต่เข้าก่อนก็จบ
นี่ไงกูเจอแล้ว นี่แซงนี่แซง
ทุลักทุเล
แซงไปดิไปดิ
ไอ้ลูกบอลบ้าเอ้ย
เปิดพี่เล่นเดินเกม
ต้องค่อยๆขึ้นแล้วดึงจังหวะลงแล้วไปหลบตรงนู้น
เอออุ๊บไว้
เฮ้ย
เดินเกมมาเดินเกม
โหย ยากอะด่านเนี้ยไม่ไหวอะจริงๆ
โดด
เฮ้ยไม่ไหวตกอีกแล้ว
โดนไปข้างล่าง
หนูตกแล้วนะ
เอาตายเลยเหรอ
ตายแล้วมันยากอะ
โอ้โหจบแล้วแก๊งเราหมดแล้ว
เฮ้ยหนูเสียดายอะทำไมหนู
ไม่
เปิดเล่นยังไง
จะได้มงวะ
มันต้องมีสักเกมเหรอวะไปลุย
มาด่านนี้หนูว่าได้อยู่นะ
ด่านนี้หัวหน้าแก๊งเราเทพด่านนี้หัวหน้าแก๊งเราเทพ
มา
กูโดดกิ้งอะมา
พี่เล่นฝากด้วย
ไปกระโดด
ไปแล้วกู
เฮ้ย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 ติด
อย่าบังโอ้ยอย่าบังโอ้ยขอร้องขอร้อง
เฮ้ยเฮ้ยหนูติดอะ
มาแล้วพิวๆเลยรอบนี้มาเร็วๆเลยแม่งจะเร็วแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย
สไลด์สไลด์ สไลด์ไว้พี่แบงค์โดด
กระโดด
ปั๊บ
ไปแล้ว
มาแล้ว
กระโดด
มาแล้วเว้ย
ผ่านมาผ่านมา โอ้โหดึงหางอีกแล้วอะ
คืออะไรยากไหมเอาดึงหางเหรอ
ยากอะเราอยู่ทีมเดียวกันเราทีมสีเหลืองนะ
โอเค
ทีนี้
เราต้องดึงหางจากฝั่งเขาให้หมด
ถ้าเรามีหางเราต้องวิ่งหนี ต้องอย่าให้ฝั่งนั้นเขามาแย่งหางเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาหางมาดิเอาหางมาดิไอ้นี่เอาหางมาดิ
ไปแล้วกู
เฮ้ย
ไปแล้วกู
แกกูหรอก
โอ้ย
เฮ้ยสีทองเรานำโด่งเลย
โอ้ยเรานำโด่งเรานำโด่งไปเอา
40 วิ40 วิ
หาง
40 วิ
เอาขอโทษขอโทษนี่หนู ของหนูของหนูของหนู หนูเอง
ของครู
พี่เล่นดึงหางมัน
ไม่เห็นได้เลยกดชิป
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเราชนะชัวร์
เฮ้ยเก้าอัน
เราชนะชัวร์เราชนะชัวร์ไอ้เหี้ยดึงหางกูทำไมวะ
เฮ้ย เอ๊ะ
เราชนะเว้ย
เอาแจ๋วดิแจ๋วดิแจ๋วดิ
หนูไม่เคยเล่นเลยอ่ะเนี้ย
หัวหน้าแก๊งเลยจะบอกไม่เคยเล่นตายแล้ว
คืออะไรวะ
เฮ้ยมันเขียนว่า survival
อ๋อคล้ายๆแบบห้ามโดนบล็อกที่มันจะออกมาเดี๋ยวนะหนูอยู่ด้วยขออยู่ด้วย
คืออะไรวะเนี่ย
ห้ามโดนบล็อกที่มันออกมาโอ้โหแม่งยากเลย
คนอื่นเขากระโดดกันอะ
ยากจัดเลย
กูเกาะแม่งก่อน
ดึงเกมแม่งรอเลยอ๋อมาแล้วนี่บล็อกมาแล้วบล็อกมาแล้ว
อ๋อ
ไหนอ๋อดึงก่อน
อ๋อ
ดึง
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ดึงเกมดิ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 ดึงเกมแม่งดิดึงเกมแม่งดิตายหาซะมึงดึงเกมแม่งดิเฮ้ยตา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 ย
โอ้ยเฮีย เอ้ยไอ้ถอยไอ้ถอย
เรียบร้อยไปแล้วมั้งไปแล้ว
เอาตกเหรอ
ไอ้ทอยตายเหรอ
ผมก็ตาย
ไอ้เฟิร์สตายด้วยเหรอเฮ้ยไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวนะ
พี่กับพี่เด็ดจะพาเราไปแชมป์เว้ย
ดึงมันดิพี่ดึงมันดิ
อ๋อ
วันดึงกูเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ย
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 เวน
เฮ้ยเฮ้ย ยากอยู่เด้อยากอยู่ ตกแล้ว
โดนดึงดึง
ต้องรอดต้องรอด
จริงดิ
ต้องรอดตัวแทนของแก๊งตัวแทนของแก๊ง
ขวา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 
ตัวแทนของแก๊งต้องรอด
ผมว่าพี่เอาอยู่ผมว่าพี่เอาอยู่พี่
อุ้ยทำ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่เจ้าแชมป์ไปฝากตำบลเรา
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาไว้นี่เนี่ยชนะมันจะได้มงกุฎใช่ไหมจะได้มงกุฎจะ
ใช่ ใช่
ได้แน่นอน
เดี๋ยวหนูรอดู
อันนี้ยากไหมพี่เด่นยากไหม
อันนี้หนูไม่เคยเล่นเหมือนกันวะ
วิ่งเข้าเส้นชัยโอ้โห
ไฟเด
นั่นแหละ
จะรู้ได้ไงว่าเข้าได้อะไรวะ
มัน
มันบอกว่าจะมีอันตกอ่ะ
อ๋อเออมันจะมีอันตกอะ
เอา 6 คน
ทำไงอะ
โอ้โหแม่งเอ้ยชีวิต
อันไหนพี่อยู่ไหนอะ
กูไปก่อนอันแรกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตกแล้วเหรอ
นี่ไงขวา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 เห็นไหมพี่
งานไวเลยทีนี้
ขวาโดด เฮ้ยโดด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  เออนั่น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 
ให้คนอื่นนำไหม
ขวาขวาขวา
ให้คนอื่นนำให้คนอื่นนำ
ไปดิไปดิ ไม่พี่ดึงมันพี่ดึงมัน
ให้คนอื่น นี่ไงนี่ไง
พี่ดึงเกงน้ำอยู่ดิพี่ดึงเกงน้ำอยู่เนี่ย
เป็น
ดึงเกงน้ำอยู่ไอ้เหี้ยชมพู่ไอ้
ระวังนะ เอ้ยเอ้ยระวังระวัง
เดี๋ยวมึงเอาดิหลบแบบกูหลบกูดิ
ดึงกางเกงในดึง ไว้ดิ
ระวังระวัง
เอาดิไปต่อได้
เฮ้ยได้อยู่
ระวังอย่าตรงนั้นมันน่าจะตก
เอาไปต่อได้ไอ้เหี้ยเอ้ย
วิ่งออกไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ลายนี้ลายนี้ลายนี้เลยลายนี้เลยพี่จำลายนี้ได้ตกไปละ
เออไปไป ไป เออ
อันไหนอะ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
อ๋ออัน
เออ
ปั๊บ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 
นี้ กระโดด
ไป
เออน่าจะอันนี้ปะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่รู้
เอาดิเอาดิเอาดิ
เดี๋ยว
เออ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  กระโดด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 
เอาแล้วงานนี้เหลือ6 คนเว้ยคนที่ถ้าแชมป์มานี่ฮาเลยนะ
เฮ้ย final พี่ final โอ้ย
นี่คือด่านนี้วัดแชมป์เลยใช่ไหม
อันนี้ยืนเฉยๆเอาก็ได้นะแล้วก็โดด
ใช่หรอยืนเฉยได้หรอโอเค
ใช่
เฮ้ยพี่ต้องพุ่งก็ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ว่ะ มันต่ำอ่ะไม่ได้ต้องกระโดดแล้วก็หลบคอยวิ่งหลบสองอันเลยอะค่ะ
ได้ไหม โอเคได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสั่นอะ
เฮ้ยมันสั่นมันสั่น
มันตกได้
เฮ้ยพี่ต้องวิ่งกลับพี่ต้องวิ่งกลับ
เอ้ยยืนเฉยๆแล้วค่อยกระโดดเอากระโดดกระโดดเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
โอเค ได้เลยกัปตันว่าไงผมว่างั้นได้เลยครับกัปตันได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
พี่ เฮ้ยพี่
ยืนนานๆแล้วมันจะสั่น
ตัวแทนจากหมู่บ้านโอเคโอเคตัวแทนจากหมู่บ้าน
กระโดดเฮ้ยชิบหายแล้ว
ยาว
แม่งเอ้ย
ไม่เหลือพื้นที่ให้กูโดดสักนิด
เสียดายอ่ะอันนี้เกมสุดท้ายแล้วนะคะเราจะได้แชมป์หรือไม่
ไปยังไงวะเนี่ย
อันนี้มันยากอ่ะหนูไม่เคยเข้าเส้นชัยเลยอะด่านเนี้ย
โอ้โห
จริง
พูดเราไม่น่าจะรอดแล้วล่ะ
เราอยู่คนแรก อุ้ย
ต้น
ต้น
โอ้ซิ่งเลยอ่ะเร็วๆจัดเลยพี่เร็วจัดเลยเราเนี่ย
อุ้ยผมก็ปี๊ดปาสมาร์ทแพ้มากเลยพี่
ๆทำไมเก่งกันจังเลยอ่ะ
เออไป
ไปเพื่อน อย่า
อย่า
แล้วนี่กางเกงในกูทำไมพี่แล้วพี่ไม่น่าเข้าว่ะ
ไปเพื่อน อุ้ยพี่ผมเข้าแล้ว
จริงเหรอ
อุ้ยเก่งอ่ะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวใครเล่นตัวนกเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ยังอยู่ต้นสายอยู่เลย รถเมล์ต้นสายเหรอ้
เย หนูเข้าแล้วนะ
พี่เลยเข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ยได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่ได้อยู่
ตกรอบสินะกู
25 26 27
ได้อยู่พี่
โอ้ย
ได้อยู่พี่
สองคนสุดท้าย
แฮมเบอร์เกอร์สู้เขา
สองคนสุดท้าย
พี่แม่
โอ้โห ฝากด้วยครับกัปตันพิกเล็ตฝากด้วยนะครับ
หนูจะได้ไหมเนี่ย
กัปตันพิกเล็ตว่าไงฮะด่านนี้
เดี๋ยวเราต้องเอาบอลไว้ในฝั่งสีของเราให้มากที่สุดเราทีมเดียวกันนี่พึ่งเหรอคะเนี่ย
เหลืองสีเหลืองนี่ไงนี่ไงเห็นพึ่งไหมเห็นพึ่งไหม พึ่งดูมีปีกดูพึ่ง
เดี๋ยวเราต้องไปเอาบอลมาไว้ที่ฝั่งเรา
ดูดิ
โดนมงบอลมาโดนมงบอลมา
บอลกู บอลกูมง
บอลมา
มันมงยังไงวะพี่เห็นผมมงมง
สวยสวยบอลมา
หนูไม่ค่อยเก่งว่ะ เอ้ย
พี่เล่นโดนมงพี่เล่นโดนมง
มงพี่โดนมงโดนมง
โดนมง ได้อยู่พี่เล่น20วิ20วิมงมามงมาเอามา
ไอ้ไม่ได้แล้วมันต้องเอา
พี่เล่นมงมง
หนูทำไม่เป็น
มง
มองยังไงวะช่วยหนูด้วย
มง
พี่เล่นมงมงมามงมา
มอง
เออ
เราชนะเรารอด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 
อีด่านนี้อีกแล้ว
พี่เล่นดึงไงก็ได้อย่าดึงหางเพื่อนนะ
แต่อันนี้
ดึงหางใครก็ได้อย่าดึงหางเพื่อนนะ
ไม่ทีมนะอันนี้ไม่ทีมนะ
ไหนเพื่อนมึงวะ
มาดิ มึงมาดิ
โอ้ยยากโว้ย
เฟี้ยวพี่แบงค์ผมเฟี้ยว
หนูยอมแพ้แล้วอะ
พี่แบงค์ผมเฟี้ยว
เฮ้ยเองได้อยู่นี่หว่า
กูตก
พี่เล่นดึงหางมันพี่เล่นดึงหางมัน
คว้า
ดึง
กระโดดคว้าหางมัน
ดึง
พี่เล่นหลัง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 คว้าหางมัน
หนูพยายามแล้วอะ
พี่เล่นจะทันแล้วจะทันแล้วดึงหางมันดึงหางมัน
ดึงหางมันดึงหางมัน
เอ้ยพี่เล่นสวยพี่เล่นสวย
ไปละ
เฮ้ยวิ่งไปทางไหนดีอะหนูกลัว
หนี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 
แอบได้ปะแอบไปทางไหนได้บ้างอะ
หนี ไม่ได้แอบไม่ได้แอบไม่ได้พี่เล่นมาพุ่งมาแล้ว
แอบ
กูไปละ
หนูกลัวหนู
พุ่งมาแล้ว
กูไปละ
กลัวแอบตรงนี้ดีป่ะแอบ
สวยสวยสวย เออได้อยู่ได้อยู่แอบไว้แอบไว้แอบไว้เอ้ยพี่เล่นมาแล้วมาแล้วมันเอาไปแล้วเอาคืนมาสวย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 
ไปแล้ว
หมดเวลายังหมดยัง
ใกล้แล้วใกล้10 วิ10วิพี่เล่น10
หนูแอบ
10 10 13 12 11 10 9 8วิไป7
อ้าวลง แปด
7วิ7วิ7วิเอ้ยสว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 ยเอ้ยพี่เล่นทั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 น สวยโดดหนีมันโดดหนีมัน
เย้
เออ อ้าว
เฮ้ยคอมดับว่ะคอมดับอะหนูเข้ารอบแต่คอมมันดับอะ
ไอเวนเอ้ย อ้าวเข้ารอบแต่คอมดับ
มันไม่อยากให้หนูได้มงจริงๆอะ
เข้ารอบแต่คอมดับโคตรพีคเลยคลิปนี้
พอดึงหางได้นะคะหนูก็เย้ แล้วเท้าก็เตะ เย้ แล้วคอมมันก็อย่างนี้ต่อหน้าต่อตาหนูเลย คือสงสัยว่าวันนี้มันจะไม่ใช่วันของหนูนะกว่าจะเล่นเกมนี้กว่าจะผ่านมาถึงด่านลึกขนาดนี้มันคงไม่ใช่เกมของหนูจริงๆแล้วแหละมันไม่ใช่แค่ไม่ใช่วันนะมันไม่ใช่เกมของหนูแล้วไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราไปหาพี่ๆเขาก่อนนะคะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็ดีครับสนุกโอ้แปลว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ผมเลยนะเดี๋ยวว่ามาเล่นเดี๋ยวว่าเป็นทีมสี่ปกติผมเล่นคนเดียวครับจะกดคนเดียวใช่
อ๋อเล่นคนเดียวแล้วคนเดียวชนะไหมคะก็
โอ้ยไม่รอดครับด่านแรกตายรัวๆเลย
ไม่รอด แต่สี่คนเราดูเหมือนมี power เนาะ
ใช่ดูเหมือนจะไปได้ดีนะสุดท้ายตายหมดเหลือพี่เลดไปคนเดียว
แล้วเหลือหนูคนเดียวหนูเตะปักปุ๊บดับ
ใช่ครับ โอ้จังหวะจะแชมป์แล้วนะเมื่อกี้
จะแชมป์อยู่2รอบแล้วอีกรอบนึงไม่ record อีกอ่ะ
เมียจริงได้แชมป์แล้ว แชมป์นี่แหละเขาเรียกว่าแต่ว่ามันไม่ใช่เกมของเราแล้วผมว่า
งั้น แล้วเราทีหลังเราต้องไปเล่นเกมอื่นกันดีกว่า
<laughs> โอเคได้ครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้มีโอกาสเดี๋ยวชวนพิกเล็ทไปแจม GDA ไปเล่น
เย่โห
GTA กัน เดี๋ยวพาไปลองเดี๋ยวพาไปลอง
ไม่เคยเล่นเกมพวกนั้นเลย
ไม่ยาก เดี๋ยวพาไปลองครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้ครับผมครับ
ฝากช่องได้เลยค่ะ
ได้ครับก็ช่อง Channel YouTube นะครับ Edwin Official ครับ
เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่ไปลงช่องของพี่ Edwin นะคะถ้าอย่างนั้นนะคะ
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้กับแรงที่หนูทุ่มเทในการเล่นเกมวันนี้
จะได้ดูกันอีกยาวๆครับจะได้ดูกันอีกยาวๆ
ใช่แล้ว บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ